เราจะต้องเพียรพยายามพิจารณาภาวนาให้จิตและอารมณ์ เป็นหนึ่งให้ได้ ตลอดเวลาตั้งสติให้ดี สมาธิก็จะเกิดขึ้นเอง โอวาทธรรมพระคุณเจ้าหลวงปู่สาม อกิญจโน ประวัติและปฏิปทา พระคุณเจ้าหลวงปู่สาม อกิญจโน วัดป่าไตรเวก ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ พระอาจารย์สาม อกิญจโน มีนามเดิมว่า สาม นามสกุล เกตแก้วศรี เกิดที่บ้านนาสาม ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ บิดาชื่อ นายบวม มารดาชื่อ นางกึง เกิดเมื่อวันอาทิตย์ เดือน 10 ปีชวด ตรงกับเดือนกันยายน พุทธศักราช 2443 มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 11 คน ท่านเล่าว่า เมื่ออยู่ในวัยเด็กนั้น ได้รับความทุกข์ยากลำบากมาก เนื่องจากในบ้านไม่มีผู้หญิง มีแต่ผู้ชาย และท่านเป็นลูกชายคนโต ดังนั้น นอกจากท่านจะต้องทำงานนอกบ้าน เช่น เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย และทำไร่ไถนาแล้ว ยังต้องทำงานในบ้านอีกด้วย เช่น ตำข้าว หุงต้มอาหาร และเลี้ยงดูน้องๆ อีกหลายคน คือทำงานเหมือนผู้หญิงทุกอย่าง จนอายุย่างเข้าสู่วัยหนุ่มแล้ว ก็อยากที่จะมีโอกาสได้เที่ยวเตร่เหมือนผู้อื่นเขา ประกอบกับท่านมีอัธยาศัยชอบสงบตั้งแต่เด็ก ไม่เคยเกะกะละลานหาเรื่องกับใครเลย รู้จักการทำบุญ บริจาคทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมตั้งแต่อายุได้ 14 ปี จึงเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของบิดามารดา และผู้แก่ผู้เฒ่าเป็นอย่างยิ่ง ครั้งอายุได้ 19 ปี ก็คิดอยากบวช จึงขออนุญาตบิดามารดา ท่านก็อนุญาต ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดนาสาม อันเป็นวัดใกล้บ้านเกิดของท่าน บวชเณรได้2 พรรษา ก็บวชพระต่อเมื่อพุทธศักราช 2462 โดยมีพระครูวิมลศรีพจน์ เป็นอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเอี่ยม และพระอาจารย์สามเป็นพระคู่สวด ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดนาสามได้3 พรรษา ก็คิดอยากจะไปเรียนปริยัติธรรมที่กรุงเทพกับเขาบ้าง จึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพ และขอพำนักอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์ แต่ก็มีอุปสรรคอย่างยิ่ง คือทางวัดบอกขัดข้องว่าไม่มีกุฏิอยู่ให้จำพรรษา ครั้งจะกลับมาวัดเดิมก็นึกอายเขา จึงหาวัดจำพรรษาที่จังหวัดอยุธยา1 พรรษา โดยไม่มีการเรียนปริยัติธรรมแต่ประการใด เมื่อออกพรรษาแล้วจึงมาอยู่ที่วัดนาสามตามเดิม คงจะเป็นด้วยบุญบันดาลให้หันวิถีชีวิตแห่งบรรพชิตเพศของท่านให้มาทางวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง เมื่อกลับมาอยู่วัดนาสามตามเดิมได้เพียง3 เดือนเท่านั้น ก็ได้รับทราบกิตติศักดิ์ข่าวดีว่าท่านอาจารย์ดูลหลวงปู่ดูลวัดบูรพารามปัจจุบัน ได้กลับมาจากธุดงค์และสำนักอยู่ที่ป่าหนองเสม็ดตำบลเฉลียง ท่านอาจารย์ดูลก็มีความยินดีและแนะนำสั่งสอนเรื่องการนั่งสมาธิภาวนา เมื่อตั้งใจปฏิบัติก็เกิดนิมิตต่างๆ แล้วก็ยิ่งเกิดความเชื่อความศรัทธาเลื่อมใสอย่างแท้จริง จึงอยู่จำพรรษาณที่นั่น1 พรรษา ส่วนท่านอาจารย์ดูลมาจำพรรษาที่วัดนาสาม เมื่อครั้งออกพรรษาแล้วก็ได้เริ่มออกเที่ยวธุดงค์ในบริเวณใกล้ๆในจังหวัดสุรินทร์ โดยไปทางเขาสวาย พำนับอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานพอสมควร มีญาติโยมเลื่อมใสศรัทธามานั่งสมาธิภาวนา บางคนเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ท่านออกจากที่นั่นแล้วก็ไปตั้งสำนักปฏิบัติอยู่ใกล้บ้านถนน ตำบลเฉลียง อยู่ประมาณ2 เดือน ท่านอาจารย์ดูลได้ทราบว่าอาจารย์สามพร้อมกับพรรคพวกมีศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานอย่างจริงจัง จึงแนะนำให้ท่านไปหาท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งขณะนั้นท่านอาจารย์มั่นกำลังพักอยู่ที่วัดป่าสำพง ทางจังหวัดสกลนคร อาจารย์สามก็ได้ชักชวนหมู่พวกเดินทางไปพบพระอาจารย์มั่น ในการเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรกนี้ มีท่านสกุยเป็นเพื่อนไปด้วยรวม2 องค์ เดินทางครั้งนี้ใช้เวลาถึง 15 วัน จึงถึงจังหวัดนครพนม และพักอยู่ที่นั่น3 เดือน แล้วเดินทางต่อไปอีก5 วัน ก็ถึงวัดป่าสำพง ที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ นมัสการให้ท่านทราบว่ามาจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อปฏิบัติกรรมฐาน แล้วพักอยู่3 เดือน เพื่อรับการอบรมและฟังเทศน์จากท่านพระอาจารย์มั่น ท่านอาจารย์มั่นทราบว่าท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เป็นผู้คุ้นเคยต้อนรับพระมาจากจังหวัดสุรินทร์ เพราะท่านอาจารย์ดูลก็เป็นผู้คุ้นเคยกันกับท่านอาจารย์สิงห์ จึงแนะนำท่านอาจารย์สามให้ไปหาท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ท่านอาจารย์สามจึงต้องเดินทางไปพบท่านอาจารย์สิงห์ เดินทาง1 วัน 1 คืน จึงไปถึงอำเภออากาศอำนวย ท่านอาจารย์ทราบว่ามาจากสำนักอาจารย์ดูล จังหวัดสุรินทร์ ก็แสดงความยินดี จึงต้อนรับและจัดให้พักอยู่ที่นั่น ครั้งพอจวนจะเข้าพรรษา ก็จัดให้ไปอยู่แห่งหนึ่งต่างหาก ไม่ห่างจากกันเท่าไหร่นัก ท่านอาจารย์สามเล่าว่า ในปีนั้นท่านป่วยเป็นไข้ป่าหนัก จวนเจียนจะถึงตาย ร่างกายผอม เหลือหนังกับกระดูก ขนาดนั้นในหมู่บ้านมีโรคอหิวาระบาดด้วย เมื่อค่อยหายจากป่วยแล้วก็ต้องหัดเดินเป็นเดือนจึงเดินได้บ้าง และต้องใช้ไม้เท้าช่วยจึงพอเดินไปมาได้บ้าง เมื่อออกพรรษาแล้วก็ออกจากกิ่งอำเภออากาศอำนวย เพื่อเที่ยวธุดงค์ไปจังหวัดอุบล พร้อมกับท่านอาจารย์สิงห์ ครั้งนี้ไปกันเป็นหมู่มากประมาณ100กว่าองค์ เมื่อถึงอุบลหาสำนักพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็แนะนำสั่งสอนญาติโยมให้ได้รับความรู้และความเข้าใจในการปฏิบัติภาวนา มีประชาชนเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมและนั่งภาวนาเป็นจำนวนมาก เมื่อจวนจะเข้าพรรษาปีนั้น ก็ตั้งใจจะจำพรรษาอยู่ที่อุบล แต่ท่านเจ้าคุณมุนี เจ้ากรมมณฑลอีสานในสมัยนั้น ไม่ให้อยู่วัดป่า ให้ไปอยู่ที่วัดสุทัศน์ในเมืองอุบล ท่านอาจารย์สิงห์และมหาปิ่นจึงแนะนำให้ท่านอาจารย์สามกลับสำนักเดิมที่สุรินทร์เสียก่อน ท่านจึงต้องกลับมาเข้าพรรษาหลังเดือน 9ที่บ้านถนน ตำบลเฉลียง จังหวัดสุรินทร์ เมื่อออกพรรษาแล้ว ก็ไปหาท่านอาจารย์สิงห์ที่จังหวัดอุบล ท่านอาจารย์สิงห์ก็พาธุดงค์ไปที่อำเภอยโสธร พร้อมทั้งให้ท่านอาจารย์สามและท่านสกุย ยัตติเป็นธรรมยุทธ์ที่อำเภอยโสธร มีพระครูจิตวิโสเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านอาจารย์สิงห์และท่านมหาปิ่นเป็นพระคู่สวด เที่ยวธุดงค์แวะวนอยู่แถวนั้นเป็นเวลานาน จวนจะเข้าพรรษาก็กลับไปจำพรรษาที่อุบล ณ สำนักสงฆ์ท่าวังหัน เมื่อออกพรรษาแล้วท่านอาจารย์สิงห์พาเดินธุดงค์ต่อ พร้อมกับแนะนำธรรมสั่งสอนญาติโยมแถวอำเภออำนาจเจริญ อำเภอม่วง30เป็นต้น พอจวนจะเข้าพรรษาท่านพระครูพิสารอรัญญเขต มานิมนต์ให้คณะของท่านไปจำพรรษาที่ขอนแก่น และได้ตั้งสำนักที่เหล่างา ส่วนท่านอาจารย์สามไปอยู่สำนักบ้านโนนวัง พอออกพรรษาแล้วก็ออกมาพบกัน อีกได้เพียง 5-6 วัน ก็ลาไปหาที่วิเวกตามถ้ำตามป่า สถานที่สงัด เพื่อบำเพ็ญธรรม ประกอบความเพียรโดยไม่เลือกกาลเวลา เว้นไว้แต่พักผ่อน หรือมีคนมาถามธรรมปฏิบัติ ท่านก็แนะนำสั่งสอนเขาเหล่านั้น ตามสติปัญญา นอกจากนั้นก็เร่งทำความเพียรพยายามด้วยตนของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่ให้เสียประโยชน์ตน เมื่อออกพรรษาแล้วก็มาพบท่านพระอาจารย์สิงห์ ออกจากโนนลัง ก็ไปจำพรรษาที่หนองบัวพรรษาหนึ่ง ออกจากหนองบัวไปจำพรรษาที่อำเภอพลพรรษาหนึ่ง แล้วก็ย้อนมาจำพรรษาที่หนองบัวอีกถึง2พรรษา ตอนนี้จึงลาท่านอาจารย์สิงห์ไปเที่ยวธุดงค์ที่จังหวัดชัยภูมิ พร้อมกับพระบุญธรรม เมื่อไปถึงชัยภูมิ พักอยู่ที่นั่น3คืน ก็ไปเที่ยวสะหง แล้วพักที่นั่นประมาณครึ่งเดือน ก็ชักชวนโยมชาวบ้านแถวนั้น ขอร้องให้พาไปถ้ำงัวแดง โยมก็ส่งไป เพราะโยมเหล่านั้นก็มานั่งสมาธิภาวนาด้วยทุกวัน มีสามเณรองค์หนึ่งกับพระอีก2องค์ รวมกับท่านเลยไปถึงบ้านแข พักอยู่ที่นั่นคืนหนึ่งมีโยมชาวบ้านแถวนั้น2 คนไปด้วย หลังจากที่ฉันเสร็จแล้วก็เดินไปถึงถ้ำพระ พักนอนที่นั่นคืนหนึ่งก็ยังไม่พบถ้ำงัวแดง สำหรับในถ้ำนั้นดูข้างในนั้นไม่มีที่สิ้นสุดเลย จะออกมาหาน้ำดื่มก็ไม่มี พยายามขึ้นไปหา ข้างบนนั้นสูงมาก ต้องขึ้นไปด้วยความยากลำบาก จึงได้ดื่มน้ำ แล้วก็พักนอนที่นั่นคืนหนึ่ง รุ่งเช้าก็เที่ยวไปหาถ้ำงัวแดง เดินเที่ยวหาตั้งแต่เช้าจนเย็น ได้ความลำบากมาก จึงได้นอนพักค้างคืนหนึ่ง นอนห่างๆกัน กล่าวว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ลาดชัน เช้าขึ้นมาปรากฏว่าท่านเมียงที่ไปด้วยนอนหลับ กลิ้งตกไปติดกับต้นไม้ จึงลุกไปดู เห็นท่านเมียง ทั้งที่ตกไปติดกับต้นไม้แล้ว ยังนอนหลับอยู่โดยไม่รู้ตัว คงได้รับความเหน็ดเหนื่อยมากกระมัง ก็เลยปลุกให้ตื่น พากันออกจากถ้ำนั้น ก็ไปถึงถ้ำประทุน แล้วพากันพักนอนอยู่คืนหนึ่ง เพราะค่ำมากแล้ว เมื่อตกดึกเงียบสงัดวังเวงยิ่งนัก ได้ยินเสียงสัตว์อะไรก็ไม่รู้ ร้องดังลงมาหาตรงที่นอนนั่นเอง ท่านเมียงก็นอนไม่หลับ สำหรับท่านนั้นตั้งสติแน่วแน่ นั่งสมาธิอยู่ ไม่รู้สึกกลัว นั่งอยู่ด้วยความสงบ พอออกจากตรงนั้นไปแล้ว ปรากฏว่าหลงทาง เดินวกเวียนวนไปจนอยู่ในภูเขานั้น จนอดข้าว คิดว่าคงไม่รอด ไม่ได้ฉันข้าวน้ำเป็นเวลา3 วัน พอถึงวันที่4จึงพบน้ำ ได้ดื่มน้ำแล้ว ก็ตกเย็นพอดี จึงต้องนอนพักอยู่ตรงนั้นอีก พอเช้าขึ้นมาก็พากันเอาเมล็ดไผ่มาต้มฉันกันแทนข้าว พอประทังชีวิตเพื่อให้มีกำลัง เดินทางต่อไป เดินทางพบบ้านโยมแห่งหนึ่ง แล้วพักอยู่บริเวณนั้นคืนหนึ่ง เช้าขึ้นมาพอได้ฉันอาหารบ้าง แล้วก็เดินทางมาที่สระหงส์ พอมาถึงสระหงส์ พักอยู่ที่นั่นนานพอสมควรแล้ว ก็ได้รับจดหมายของท่านอาจารย์สิงห์ บอกให้มาประชุมกันที่นครราชสีมา จึงพากันเดินทางมา4 วัน 4 คืน จนถึงนครราชสีมา แล้วท่านพระอาจารย์สิงห์ก็ยังรอพระบางองค์มายังไม่ถึง เมื่อทุกองค์มาพร้อมกันแล้ว ก็ประชุมปรึกษากันเพื่อตั้งสำนักกรรมฐานขึ้นที่ป่าใกล้หอรถนครราชสีมาให้ชื่อว่าวัดป่าสารวัน จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ได้จำพรรษาที่นั่นพรรษาหนึ่ง ปีต่อมาไปอยู่ที่เขาเมงกับท่านคำดีที่ขอนแก่น ออกพรรษาแล้วพากันกลับมานครราชสีมา อยู่ประมาณเดือนกว่าๆก็ออกไปแสวงหาที่วิเวก แสวงหาความสงบจิตใจของตน เพื่อเป็นผลประโยชน์ของตนให้บริสุทธิ์ขาวสะอาด และปีต่อมาได้เที่ยวธุดงค์ไปทางลพบุรี ไปจำพรรษาที่วัดเขาพระงาม จำอยู่ในถ้ำนั้นได้3 ปี ออกจากถ้ำพระงามก็มานครราชสีมาอีก ท่านพระอาจารย์สิงห์จึงให้ไปอยู่ดงขมิ้น ก็เลยไปและอบรมจิตใจของญาติโยมที่มานั่งสมาธิภาวนา แนะนำในการทำบุญบริจาคทาน เพื่อให้รู้เข้าใจในการทำบุญให้ทาน ออกจากดงขมิ้นก็เลยมาจังหวัดสุรินทร์ในขณะนั้น ท่านอาจารย์ดูลได้รับคำสั่งจากเจ้าคณะมณฑลให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบุรพาราม บูรณปฏิสังขรณ์วัดบุรพาราม และได้เริ่มสร้างอุโบสถหลังใหญ่ขึ้นมายังไม่เสร็จเรียบร้อยดี จึงจำพรรษาอยู่ที่วัดบุรพาราม เพื่อช่วยร่วมมือร่วมกำลังกับท่านอาจารย์ดูลสร้างพระอุโบสถเป็นเวลาเกือบ10 ปี เมื่อพระอุโบสถเสร็จแล้วก็กลับไปอยู่ที่จังหวัดลพบุรี ประจำอยู่ที่วัดพระงามอีกพรรษาหนึ่ง ก็ออกจากลพบุรีกลับไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีที่เขาน้อยท่าฉลับ ออกจากท่าฉลับไปอยู่ท่าเกาะหมาก และเที่ยวธุดงค์ตามเกาะ ได้เลยดูเกาะแม่ชี เกาะกูด และเกาะสีชังเป็นต้น เมื่อจวนเข้าพรรษาก็จำพรรษาอยู่เกาะหมากผู้เดียว แต่พอออกพรรษาแล้วก็ไปเที่ยวธุดงค์ ถึงจังหวัดตาก พักอยู่ตามสวนเงาะสวนทุเรียน เมื่อมีญาติโยมไปหาก็พานั่งสมาธิภาวนา ฝึกหัดจิตใจของตนให้สะอาดปราศจากมลทิน เพราะว่าคนเรามีใจเจือด้วยกิเลส ถูกกิเลสครอบงำ ทุกคนต้องอาศัยการสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ เพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ดีให้เบาบางลงไป หรือทำให้หมดสิ้นไปได้ยิ่งดี จากจังหวัดตากไปจังหวัดระยอง จากระยองไปจันทบุรี พักอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้ง และออกไปตามแนวนั้น มีอำเภอขลุง ได้แสดงธรรมอบรมพวกญาติโยมทางจิตใจ เพื่อเป็นประโยชน์ในทางดีทางชอบ เพื่อความบริสุทธิ์ดีงามของตน เมื่อจวนเข้าพรรษาได้ย้อนกลับไปหาท่านอาจารย์มั่นอีกครั้งหนึ่งที่สกลนคร ในปีนั้นได้ร่วมพิธีวิสาขบูชากับพระอาจารย์มั่น เมื่อพระเถระและญาติโยมเวียนเทียนกันเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมเทศนาตั้งแต่2 ทุ่มจนเลย5 ทุ่ม พระบางรูปง่วงนอน นั่งสับประงกเอียงไปเอียงมา ท่านพระอาจารย์มั่นเทศว่า ผู้ไม่มีศรัทธาฟังเทศเพียงแค่นี้ก็ง่วงนอนแล้ว ท่านจึงหยุดเทศเพียงแค่นั้นก่อน แล้วอนุญาตไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เช้าขึ้น หลังจากฉันจังหันเสร็จแล้ว ต่างองค์ต่างกลับวัดของตน ท่านอาจารย์สามจึงเดินทางต่อไปจากจังหวัดหนองคาย ไปที่อำเภอท่าบ่อ เพื่อพบกับอาจารย์เทศที่นั่น เมื่อเที่ยวหาความวิเวกบริเวณนั้นพอสมควรแล้ว จวนเข้าพรรษา ก็กลับมาหาท่านอาจารย์เทศอีกพักหนึ่ง แล้วก็ลากลับมาที่ชลบุรี จำพรรษาที่บางพระ ส่วนท่านอาจารย์เทศก็ไปจำพรรษาที่จันทบุรี พอจวนจะออกพรรษาประมาณ5 วัน ก็ได้รับข่าวท่านอาจารย์ใหญ่ทางสกลนคร คือท่านอาจารย์มั่นอาพาธหนัก ท่านอาจารย์เทศจึงบอกว่า ท่านจะมานมัสการอยู่พยาบาลท่านอาจารย์มั่นจนถึงที่สกลนคร ต่อมาไม่นานก็ได้ข่าวว่าท่านอาจารย์มั่นมรณภาพแล้ว ท่านนอนเฝ้ารักษาศพของท่านอาจารย์มั่นจนถึง3 เดือนกว่า จนถึงพิธีประชุมเพลิงในงานพิธีศพของท่านอาจารย์ใหญ่ครั้งนั้น เห็นว่าเป็นงานใหญ่มากเท่าที่เคยเห็นมาในสมัยนั้น มีพระมหาเถระทั้งฝ่ายคันธุระและวิปัสสนาธุระเป็นจำนวนมาก ไปชุมนุมกันฝ่ายญาติโยมดูเหมือนเห็นว่าทุกจังหวัดไปชุมนุมกันเช่นเดียวกัน เมื่อประชุมเพลิงเสร็จแล้วท่านอาจารย์สามกล่าวว่า มีท่านองค์หนึ่งที่ลงไปเก็บอัฐิ และมีพวกกรรมการเข้าดูแล เพราะกรรมการคนอื่นจะแย่งเอาไป เมื่อเสร็จแล้วก็กลับมาเที่ยวธุดงค์ที่จังหวัดสุรินทร์อีกประมาณเดือนหนึ่ง แล้วจึงไปที่ชลบุรีอีกประมาณเดือนกว่า ก็ได้รับจดหมายจากท่านอาจารย์เทศส่งมาจากภูเก็ต บอกให้ไปช่วยเผยแผ่ระเบียบแนวทางธุดงค์กรรมฐานที่ภูเก็ต จึงเดินทางไปพร้อมด้วยพระติดตามอีกหนึ่งองค์ โดยท่านอาจารย์เทศส่งมูลค่าสำหรับพาหนะไปให้ เมื่อไปถึงภูเก็ตแล้วก็ให้เที่ยวธุดงค์ไปอยู่จังหวัดพังงาบ้าง จังหวัดกระบี่บ้าง เที่ยวธุดงค์กรรมฐานและอบรมญาติโยมในที่ต่างๆ ส่วนผู้ที่แสดงความไม่พอใจไม่อยากให้อยู่พยายามให้หนีอยู่เสมอ แต่เมื่อพิจารณาเห็นว่าการเผยแผ่แก่ญาติโยมในทางที่ถูกต้องนั้นเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์แต่ละองค์โดยตรง โดยไม่ต้องอยู่กับความรู้สึกทางใจของใคร จึงพยายามอดทนอยู่ถึง3 ปีกว่า ที่ภูเก็ตนี้ได้เณรฉลองมารับใช้ปฏิบัติอยู่ด้วยถึง4 ปี และได้พามาเที่ยวถึงจังหวัดสุรินทร์ประจำอยู่1 พรรษา ก็กลับไปอยู่ภูเก็ตอีกตั้ง6 ปี กลับจากภูเก็ตมาอยู่เขาแก้ว2 พรรษา แล้วก็ไปจังหวัดจันทบุรี เที่ยวทำความเพียรหาที่วิเวกแก่จิตใจของตนอยู่เสมอ ไม่ท้อถอยจากความเพียร ไม่มีเวลาหยุดหย่อน ต้องทำจนกว่าชนะกิเลส คือความอยากทุกอย่าง ตัวกิเลสคือความรักกับความชัง ถ้าวางพวกนี้ได้แล้ว ทุกอย่างก็มีแต่ความสงบสุขล้วนๆ เกิดขึ้นทั้งกาย วาจา และใจ ก็กายก็สงบ วาจาก็สงบ เป็นภูมิจิตที่มีสติเป็นหลัก เป็นที่ตั้งแน่วแน่อยู่อย่างนี้ จึงนับว่าถูกหนทางที่จะเข้าถึงมรรคผล เพราะประสงค์ให้พ้นทุกข์ คือความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย อันนี้เป็นกองทุกข์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะเหตุนั้นจึงควรหาสิ่งที่ชอบ อันได้แก่ความหมดจดของจิต และผู้ที่ถึงภาวะอันนี้จะเดินนอกทางภาวนาไม่ได้ ต้องปรารถนาความเพียรให้สม่ำเสมอ มีการภาวนาสมาธิจนกว่าจะทำให้จิตใจสงบ ขาดจากอัตธรรม คือความนึกคิดโดยไม่ท้อถอย พยายามวางภาระอันหนักทางจิตใจให้หมดสิ้น เลือกแต่จิตสงบว่างเปล่าตั้งอยู่เป็นหนึ่ง ดังนี้ ต่อมาพอออกจากจังหวัดจันทบุรีก็มาที่จังหวัดนครราชสีมา พอได้ข่าวว่าท่านอาจารย์สิงห์ถึงแก่มรณภาพแล้ว ที่จังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านพระอาจารย์สิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดสุรินทร์อีก พักอยู่จนสิ้นฤดูแล้ง จึงเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลก ได้ทำสำนักจำพรรษาในป่าแห่งหนึ่ง มีโยมสร้างกุฏิเล็กๆให้อยู่จำพรรษา โยมเจ้าของกุฏิได้มานอนอยู่ด้วยเป็นประจำ ถ้าวันไหนพ่อไม่มา ลูกชายก็มาแทนเป็นประจำทุกคืน ในพรรษานี้ทางใจก็สงบเงียบดี แต่ทางกายไม่สู้จักสงบนัก เพราะมีภัยมาเบียดเบียนอย่างแรง คือมีคนมาลอบยิงปองร้ายถึง3 ครั้ง แต่เมื่อมาถึงโยมที่นอนด้วย ก็ตื่นทุกครั้ง ผู้ปองร้ายจึงไม่อาจทำร้ายได้ ทั้งนี้อาจด้วยเดชบุญกุศลที่พยายามสั่งสอนอบรมมา ไม่เคยคิดเบียดเบียนใครแม้แต่ทางใจ จึงทำให้ท่านปลอดภัยได้ ไม่มีอันตรายในพรรษานั้น เมื่อออกพรรษาแล้วจึงพาญาติโยมไปทางเชียงใหม่อีก ในครั้งนี้ท่านคำดีและเณรฉลองพร้อมโยมพุ จากสุรินทร์ ปัจจุบันโยมพุบวชที่วัดไตรวิเวก อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ร่วมเดินทางไปเชียงใหม่ด้วย ที่ไปครั้งนี้เพื่อหาสถานที่วิเวก เร่งทำความเพียรทางจิตใจของตน และศึกษาภูมิประเทศ ชีวิตจิตใจของประชาชน เผ่าต่างๆ ในแถบนั้น ได้ไปจำพรรษาที่บ้านลอด อำเภอแม่แตง กับพวกกะเหรี่ยงอยู่2 พรรษา ออกพรรษาแล้วเที่ยววิเวกไปแถวเชิงเขากับพวกแมว พวกกะเหรี่ยงจนถึงเดือน5 มีชาวบ้านผาเค็งทำกุฏิให้อยู่ มีพวกญาติโยมมานั่งภาวนาทุกๆคืนจำนวนมากไม่เคยขาด พักอยู่ที่นั่นประมาณ1 เดือน ก็มีพระมาฝึกหัดธุดงค์ให้พักรวมกันในที่นั้น พระองค์นั้นไม่ยอมบอกว่าไม่พักที่โคนต้นไม้ เพราะมีผ้าขาวและแม่ชีเคยตายอยู่ตรงนั้น พระองค์นั้นมาจากเมืองละโว ลพบุรี วันต่อมามีพระแปลกหน้าองค์หนึ่งเข้ามาในที่นั่น พระจากลพบุรีจึงถามว่าท่านอยู่ที่ไหน พระองค์นั้นจึงตอบว่าผมอยู่บ้านนี่แหละ แต่ห่างจากบ้านนี้2 กิโลเมตร พระจากลพบุรีจึงถามว่าท่านจะมาปองร้ายหลวงพ่อใช่ไหม พระนั้นก็ตอบว่าใช่ครับ พระจากลพบุรีจึงตอบว่าอย่ามานึกปองร้ายอะไรท่านเลย เพราะท่านก็อยู่ชั่วคราว และไม่มีความประสงค์จะเบียดเบียนใครๆทั้งนั้น หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็มีคนมาทำร้ายจริงๆ เขาได้รับจ้างด้วยเหล้าคนละ3 บาทเท่านั้น คือค่ำวันหนึ่งท่านยังไม่เข้านอน เห็นมีคนมาจุดเทียนกับกราบไหว้ นึกเฉลียวใจจึงถามว่าโยมพากันมาทำอะไร ถามถึง2 ครั้ง เขาก็ไม่พูดอะไรเลย ลุกขึ้นเดินหนีไปเฉยๆ หลังจากนั้นอีกประมาณ10 วัน เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่ม ท่านกำลังนั่งเข้าสมาธิ อยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมง เมื่อออกจากสมาธิแล้วรู้สึกตัวแปลกประหลาดไปหมด ทุกอย่างในขณะนั้น คือรู้สึกตึงๆที่ใบหน้าจึงจุดเทียนขึ้นมองดูไปข้างหน้า เห็นก้อนหินเท่ากำปั้นตกอยู่1ก้อน และข้างๆตัวอีก1ก้อน มองมาถึงตัวก็เห็นมีเลือดเปอะเกอะกรัง เปื้อนตัวและเต็มจีวรไปหมด คิดว่านี่เลือดอะไรหนอ แล้วยกมือลูบไปทั่วตัว ไม่เห็นเจ็บตรงไหน พอเอามือลูบปากและใบหน้าก็เห็นมีเลือดเต็ม แล้วค่อยๆรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ก็คิดว่าเรานี้ถูกเขาทำร้ายอย่างจริงจังแล้ว ก้อนหินที่ขว้างมา3ก้อนนั้น 2ก้อนถูกเฉพาะมุ้งและจีวร อีกก้อนหนึ่งถูกปากอย่างจัง เลือดไหลออกจากปากแห่งเดียวในขณะที่อยู่ในสมาธิ อย่างไม่รู้สึกตัวนั้น พวกผู้ร้ายคงคิดว่าท่านตายแล้ว จึงตีฝาให้ล้มทับเข้ามาอีก ท่านอาจารย์สามเล่าว่าพอรู้สึกตัวว่ามีผู้มาทำร้ายจริงๆ ก็นึกว่าท่านคงตายแน่ นานเกือบชั่วโมงถึงได้จุดเทียนส่องดู จึงรู้สึกว่าอะไรเป็นอะไรดังกล่าวแล้ว เมื่อถึงสติอย่างรู้ว่ายังไม่ตาย จึงลงจากกุฏิไปที่บ้านโยม แจ้งเหตุร้ายให้โยมทราบ พวกญาติโยมจึงได้มาช่วยซักมุ้งและซักจีวร และคืนนั้นขอร้องให้ท่านพักที่บ้านโยมคืนหนึ่ง พอสว่างก็กลับมาดูกุฏิของตน หลังจากนั้นก็บอกญาติโยมว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว จะขอลาญาติโยมเดินทางต่อไป ญาติโยมคัดค้าน ขออ้อนวอนให้อยู่ต่อไป จะช่วยป้องกันอันตรายทุกอย่าง ญาติโยมเหล่านี้มีความเจ็บแค้นในใจมาก เขารับปากอาสาจะแก้แค้นพวกผู้ร้ายให้ท่าน ท่านไม่ให้ทำเช่นนั้น เพราะท่านคิดว่าจะเป็นเวรเป็นกรรมแก้แค้นกันไม่มีที่สิ้นสุด เป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆ ท่านบอกว่าอาจเป็นเวรกรรมอะไรของท่านในปางก่อนก็ได้ จึงถูกเขาทำร้ายร่างกายให้ได้รับความเจ็บถึงเพียงนี้ และขอให้กรรมนั้นจงเป็นอโหสิกรรมต่อไป ในพรรษานั้นได้ท่านจันดีมาร่วมจำพรรษาอยู่ด้วย พวกที่ได้ทำร้ายท่าน พอรู้ตัวเข้าก็ตกใจกลัว ล้มป่วย ได้ไข้แล้วก็ตายไปหมด ออกพรรษาแล้วได้ลาญาติโยมไปเที่ยวทางบ้านโป่ง ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์มั่นเคยจำพรรษาอยู่ จึงจำพรรษาอยู่ที่บ้านโป่ง1 พรรษา ครั้งออกพรรษาแล้วก็เที่ยวธุดงค์ต่อไปทางบ้านจอ และบ้านท่าเชียงดาว แล้วย้อนกลับมาพักที่บ้านโป่งอีกครั้งหนึ่ง วันหนึ่งมีญาติโยมไปจากสุรินทร์หลายคน ละเหเร่ร่อนตามไปจนถึงบ้านโป่ง พร้อมทั้งขอร้องให้กลับมาอยู่ทางจังหวัดสุรินทร์ ท่านเล่าว่าการกลับมาครั้งนี้ ก่อนกลับนั้นได้พิจารณาเป็นเวลานานว่า เราได้เที่ยวธุดงค์วิเวกไปในที่ต่างๆ อย่างมากมาย ตั้งแต่หนุ่มจนชราภาพ ตั้งแต่ร่างกายแข็งแรงจนกระทั่งร่างกายอ่อนแอลง กำลังวังชาก็ถอยลงมากแล้ว น่าจะกลับมาอยู่ถิ่นเดิม นอกจากจะได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ซึ่งชราด้วยกัน มีพระอาจารย์ดูลเป็นต้นแล้ว ก็ยังมีโอกาสดูแลมารดา ซึ่งชราภาพมากอยู่แล้ว และหาโอกาสแนะนำธรรมปฏิบัติแก่มารดาและญาติโยมทั้งหลาย ตลอดจนถึงสาธุชนทางจังหวัดสุรินทร์ต่อไป จึงได้เดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์ ญาติโยมทำที่ให้จำพรรษาอยู่ที่บ้านลำเบิก ได้1 พรรษา ก็มีเรื่องคือถูกบางคนฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ไม่ให้อยู่ที่ตรงนั้น เพราะเป็นที่ทำเลจึงย้ายมาอยู่ที่ป่าใกล้กิโลเมตรที่ 11 ถนนทางสายสุรินทร์ปราสาทก็ถูกฟ้องร้องว่าเป็นที่ทำเลอีกครั้ง ทั้งที่ปัจจุบันนี้ มีคนเป็นเจ้าของหมดแล้ว ญาติโยมจำนวนหนึ่งจึงถวายที่ห่างจากตรงนั้นไม่ไกลนัก ทำเป็นวัดป่าเล็กๆอยู่ และมีผู้มีศรัทธาซื้อที่ดินขยายวัดจนถึงทุกวันนี้เป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบแล้ว คือวัดป่าไตรวิเวก และท่านอาจารย์สามก็ได้จำพรรษาในวัดนั้น ด้านวัตถุมงคล พุทธศักราช 2512 อนุญาตให้ศิษยานุศิษย์จัดสร้างวัตถุมงคลเป็นเหรียญรูปเหมือนรุ่นหนึ่ง และอีกหลายรุ่นในปีถัดมา เช่น กิ่งรูปเหมือน พระผงสมเด็จ พระผงรูปเหมือน เป็นต้น วัตถุมงคลทุกรุ่นได้รับความนิยมสูง ทำให้พัฒนาถาวรวัตถุภายในวัดเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ ปฏิปทาของหลวงปู่สาม อกิญจโนนั้น สาธุชนที่เคยเดินทางไปกราบนมัสการ คงจะตระหนักดีว่ามีความคล้ายคลึงกับหลวงปู่ดูลย์ อตุโลมากทีเดียว ท่านมากไปด้วยขันติ โสรัจจะ อดทน สงบเงียบ เยือกเย็น ชีวิตเพศแห่งสมณะ หลวงปู่ไม่เคยว่างเว้นในการเดินธุดงค์ไปตามป่าเขา และในจังหวัดต่างๆ จิตของท่านเต็มไปด้วยเมตตา ไม่เคยขัดศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมใครๆเลย หลวงปู่สาม อกิญจโน ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย บ่อยครั้งเกิดอาการอาพาธต้องเข้าออกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จนกระทั่งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 หลวงปู่สามได้มรณภาพลงอย่างสงบ สิริอายุรวม 91 ปี 71 พรรษา ท่ามกลางความเศร้าสลดของคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไปเป็นยิ่งนัก ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่สาม อกิญฺจโน มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ